ลงเบื้องนี่ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ມື້ນີ້ກະເຫັນ FC ຂໍມາຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກຊິເຮັດຄລິບຕາມໃຈບ໊ອບບີ້1ວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
ສະບາຍດີພີ່ ນ້ອງ ດີ ໃຈ
<laughs> ພໍດີວ່າໄປສະນີໂທມາວ່າໃຫ້ໄປເອົາຂອງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເອົາຂອງຢູ່ໄປສະນີຫັ້ນແຫຼະ ມາຈາກແຄນາດາເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມາຈາກໃຜ ໜ້າຈະມາຈາກປ້າກັບລຸງເນາະ ປ້າກັບລຸງທີ່ເພິ່ນຝາກມາແຕ່ຊ່ວງໂຄວິດພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຂອງເພິ່ງຮອດເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍບ່າວສຸກໄດ້ຖືໂອກາດໄດ້ເຂົ້າໄປເອົາຂອງ ແລ້ວກໍຊິຊວນບ໊ອບບີ້ໄປນຳເນາະ ເພາະວ່າບ໊ອບບີ້ວ່າງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ບາງ ແຫ້ง
ໄປ ຕາມໃຈບ໊ອບບີ້1ວັນ
ຍັງສູ
ບ໊ອບບີ້ຢາກໄດ້ອະໄລກໍໄດ້ເນາະ
iPhone 12
ໂອ້ຍ ພວກຂີ້ນີ້ <laughs> ຂາຍໜ້າมาซื้อโอ้ย เขาขอแนวเป็นตาได้ในด้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันอยู่ปากเซ่พี่น้องไป เราจะไปเอาของก่อนเนาะ เพราะว่าเขาจะปิด มันสิค่ำก่อนพี่น้อง
2 โมงเดี๋ยวเพื่อหอด3 4 โมง
ตอนนี้เราก็พาฮอดปากเซ่เนาะพี่น้อง เราเอาของเอาหยังแล้วว่าล่ะ เราก็พาบ๊อบบี้มากินอเมซอนพี่น้องเพิ่นอยาก
เคยเขาเถื่อ
บ่เคยพาหยัง เพิ่นบ่เคยเข้าจักเทื่อแม่นบ่ ข้อยเคยเข้าหลายเทื่ออยู่ดอกข้อย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะบ่าวสุกก็
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ สั่งให้คือเจ้านะใส่ก็เห็น
ฮ้วยหมอนี่ มันต้องลองนะเว้ย จั่งใดเย็นบ่ แอร์เย็นบ่
เย็นเนาะ อ่างพอดีทออากาศบ้านเฮาดอก
บี <laughs> คนแนมเบิ่งหลายเนาะ
ฮะ
คนแนมเบิ่งหลายอันนี้
ว่ามันนอกมาสวน
เออ คนเขาเบิ่งอยู่ข้างนอกพู้นน่ะพี่น้องหลายหลาย
ผู้บ่าวผู้บ่าวกันนะ
บ่บีเอิ้นใส่ผู้บ่าว เอิ้นแหม
มันน่ะมันสิว่า จ่ายเงินก่อนบ่นี่
เราไปสั่งแล้วก็จ่ายเงินก่อน ฮอดคิวเรา เราก็ไปเอา เดี๋ยวไปเอาเด้อ
แล้วเอิ้นบ่
เออ เขาสิว่าอันนี้ได้แล้วมันก็จั่งไปเอา โอเค โอเคนะ
แม่นบ่
เออ ติดลิขสิทธิ์บ่จักเลย ย้านติดลิขสิทธิ์เด้อเพลงนี้ ให้อีโดไปเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เด้มันเอามาแล้ว
ไปเอามาให้กิน
อิหยัง มึงไปเอามาให้กูกิน แต่ว่ากูจ่ายนะ เออ <laughs>
เอาของ พวกคนสนอาจเติม
อุ้ยกินแบบไฮโซ <laughs>
โอ๊ย
ซีมเบิ่งหั้นดู เป็นจั่งใด แซ่บอยู่
อืมแต่เรียก
คาปูชิโน่ปั่นพี่น้องอยู่ลาว 20,000 กีบประมาณเท่าไหร่วะ70กว่าบ่70กว่าบาทเนาะ หึ ประมาณนั้นเนาะประมาณ60กว่าเนาะ ปีซาโดเพิ่นสิเช็กอินในเฟซพี่น้องบ่ได้มา Amazon <laughs> ค่อยๆกินนะเดี๋ยวเขาจะว่าเราบ้านนอก
ภาษา มันคือบ่มีว่าแฟนมันมีแต่ว่าแฟนซิมอ
แล้วมันก็พิมพ์หา
ว่า
Amazon หลังจากเราพาบ๊อบบี้ไปซื้ออิหยังปลาหมึกเนาะใช้ปลาหมึก
อันนี้
เพิ่นมาเพิ่นอยากได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่สุกก็สิพาเพิ่นไปซื้อเนาะ
อะไรวะ ร้าน ปุ้ย
ไปซื้อเสื้อ
คนซื้อไก่หน้าไก่ตา
เอ้ามึงว่ามึงอยากได้
อยากได้อีดอกเป็นสองสามตัวมันบ่แม่นเขาปิดแต่บ่
โอ้ อะไรอะดิว่าซื้ออยู่ทางนอก
ซื้อ
ทางไหนวะ เดี๋ยวรถสิตำตายเราต้อง ตั้งใจขับรถนะท่านผู้ชม เพราะว่ารถมันบ่หลายเนาะบ่าวสุกเลยกะขับมือเดียวหั้นนะ ขับช้าๆดอกพี่น้อง16 15นึง ไปเจอกันอยู่ร้านเสื้อผ้าเข้าไปซื้อเร็วๆ
สิกินบ่ได้ เจ้าเอาคนใหญ่หรือคนน้อย
เอาขวดใหญ่โดดนะ
คนใหญ่เนาะ
เออ บ๊อบบี้ซื้อน้ำดื่มเนาะเพราะว่ากินปลาหมึกพี่น้อง เอาขวดใหญ่เด้อบ๊อบบี้ ว่าสุกสิพาเพิ่นไปซื้อเสื้อแขนยาวแล้วก็สิเมือเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องบ่าวสุกเข้ามาค่ำหลาย ก็สิพาบ๊อบบี้เข้าเมือบ้าน เมืองปากเซเนาะอยู่แถวหม้องอันนี้พี่น้องแถวตลาดอิหยังน้อ ตลาดโอท็อปเพิ่นเอิ้น
ใส่กระพุ้ง
ฮะ
ไป
ไป
ใจเย็นทุก
เอา
เอาส่งอีกบ่ส่งมันแพงผลเนาะ
เอาโลดแหล้ว
บ่
เอาจะได้ก็เอาเออ ไป ป้าน้ำไปนี่แหละ ตอนนี้ก็ถึง หม้องเพิ่นสิซื้อเครื่องแล้วเนาะ สาวบ๊อบบี้เพิ่นสิซื้อเครื่องเนาะ
ซื้ออิหยังดี
เข้ามาร้านนี้ได้เลย เรียกเลยครับ <laughs> ว่าไผสิรู้ เจ้าก็ต้องลองก่อนเจ้าบ่ต้องรีบ
น้องเนาะ
โอ้บ๊อบบี้สิได้เสื้อใหม่เนาะ เอาเป็นชุดเด้อเหรอบ๊อบบี้
สุดแน่ไหน
เอาทั้งแบบมันเป็นชุด ทั้งเสื้อทั้งอิหยัง ทั้งกางเกง นี่เด้มันมีหลายแนวเลยบ๊อบบี้
ลูกบ่ได้งามปานนั้นซุกไปใส่
คนเตี้ยๆต้องใส่จั่งใด <laughs>
สีเหลืองกูก็มีได้เนาะเสือเนาะ
เออ มึงมักแต่แขนยาวบ่มึงบ่มักแขนสั้นบ่ แขนสั้นแบบธรรมดา
ก็บ่มีอีกเดี๋ยวฉันเป็น ของสูงมาก
แขนสั้นเป็นเสื้อยืด
เจ้าบ่ต้องเขินซะโด เจ้าค่อยๆเลือกโลด ตัวใดบ่งามก็เลื่อนผ่าน เสื้อผ้าผู้หญิงเนาะพี่น้อง
ไปเดี๋ยวท่านไป
มึงมักใส่แบบใด
มัน กลัวมาก
เป็นทรงแบบนี้บ่มักบ่ เจ้าตัวน้อย
เด้บ๊อบบี้
เจ้าตัวน้อยใส่งามเด้
แบบใดบ่มักบ่แนวนี้
บ่ กลัวมาก
<laughs> ขอบใจเด้อแม่ค้า ไปเราจะเดินต่อนะ เราจะตามใจบ๊อบบี้1วันนะ บ๊อบบี้พาไปไสก็สิไปเนาะ จะมักแบบใด มันใส่หลีกเสื้อผู้ชายเนาะ
กูอยากเป็นผู้ชายเด้กูสิมาซื้อเสื้อผ้า
เอ้ามึงอยากเป็นผู้ชายมึงก็เป็นติบ๊อบบี้
บ่
บ๊อบบี้อยากเป็นผู้ชายพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเสื้ออันนี้บ่ <laughs>
ใช้ซุปก็บ่มีเสื้อ เป็นตะหนุ่งพอดี
เสื้ออิหยัง
มองอ่ะมองขาวกัน เราไปเบิ่งไหนปะ
ไป มึงเห็นตัวมักแล้วบ่ มันได้ส่งขาสั้นนุ่งนอนนี่ บ่มักว่าแบบนี้เนาะ
บ่ซุป บ่มา
นุ่งนอนไผสิไปเห็นของมึง
บ่
อุ้ย
นี่นะมาตัวนี้ซุป
มึงมักแบบใด
มันใหญ่บ่ ถ้ามันใหญ่กูบ่เอาเด้อ
บ่มึงมักแบบนี้บ่
เออกูเอาตัวนี้
แต่ปลายเขาถิ่ม โอ้มึงมักแบบนี้บ่
แม่นบ่วะ เอาสิ
มันเป็นคนจ่อยที่โด
โอ้ยกูก็จะไปโดนทุนเอา
มึงสิไปลดหุ่น
กูจ่อยนะซุปเห็นมากูเบิ่งในกล่องกูอ้วนซุป
เขาบ่ลองก่อนบ่
บ่ดอก
ลองบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้มันมีแม่แบบอยู่นี่
บ่กูบ่มากูจะเอาตัวนี้
มึงสิเอาตัวนี้บ่งามแฮงบ่ตัวนี้
เออ
ก็เอาเฮ้ย มันใส่พอดีมึงอยู่บ่ล่ะเบอร์ใด
พอดีซุปกูใส่ให้เบิ่งดอกมันนะ
เดี๋ยวถามแม่ค้ามาก่อน ลองเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเป็นหยังซะ
ดอกอยู่ใส่ซุ
โอ้มันบ่มีหม้องลองเนาะ
หือ ลมนะกูเสือตัวใหญ่ซื่อๆกูใส่เบอร์3เอาเด้อนะแถวนั้น
มึงใส่แต่ชุดกีฬามึงหั่นบ่ หนึ่งโต15,000กีบสองโต25เสื้อกันต้องบ่
ไป
เสื้อกันต้อง มึงสิเอาตัวใดเอาได้ไหม
นี่เด้ตัวนี้ถ้าจะเอาตัวนี้ก็เอาให้
เอาไว้มึงสิเอาตัวไหน บอก เจ้าของร้านเนาะติ เลือกได้เด้อแต่ก็เอาชุดส่งมานำติบ๊อบบี้
มึง สูตรเอาสูงนำบ่นี่
เออมันก็สิเป็นสูทมึงไปใส่กับหยังใส่กับสิ้นบ่
แต่ก็สูงเดี๋ยวสาวก็ได้สูงตัวนึง
โอ้มึงได้ส่งแล้ว
อือ
มึงลองแทกเบิ่งฮะ มันสิพอดีมึงบ่ <laughs> มันน้อยโพดเนาะบ๊อบบี้
นุ่งได้มันแพ้ยืดสูงมันจะ
โอ้
แม่นบ่วะ
ถามเขาเจ้าติ <laughs> ยากู
กูยันกูสิ
นี่ มันมีเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่บ่
เอาเบอร์นี้แหละ ใส่บ่ได้ก็อย่างเขาแต่เฮาได้ซื้อไปก็มีความสุขตัวท้ายนี่
มันสิใส่ได้อยู่บ่
ต้องหา
ตัวส่ำนี้มันสิใส่ได้อยู่บ่
มันเป็นเสื้อยืดเลย
แพ้ยืด
แพยืดบ่
แม่มันเป็นทรงแบบโอ้อันนี้เป็นแต่ขอยใส่
เลิศไป
ต้องหาพันเนาะ
แบบได้บ๊อบบี้นี่บ่
มันเป็นแบบแพร่ยืดคุณโอ้ยสุดเลย
ตัวหนึ่ง25,000กีบนะ เกือบ100 บาท เด้บ๊อบบี้แบบนี้บ๊อบบี้ นี่นี่นี่ โด เอาบ่ งามบ่แบบนี้คือบ๊อบบี้ยิ้มยิ้มพี่น้องบ๊อบบี้ยิ้ม
ใช้สู
นี่นี่นี่
นี่ได้สั่งมันอยากให้กูเอา
<laughs> ยิ้มใส่อีหยังจังจะ
เออมันกูซื้อกับมึงมาให้มันโตใหญ่สุกเบิ่งจังสิคือโตน้อยๆนึง
เออมันก็ใส่ตุ่มเหลี่ยมตุ่มเหลี่ยมหั่นแหละนุ่งนอน
ต้มรวมเต็มเดี่ยมหั่นแหละ ต้องหาพันเนาะ
เอาไหม
กูค้าสันก็กูสิบ่อยากปานใดกับเสือ
55นี่
55บ่นี่
ต่อ
โตเท่าไรจังวะ
หลุด
บ่ข่อยเอามาใหม่บ่ถาม
เอาไหม
โตได้สุกนะกูนุ่งสีต้องสีเดียว
เด้เสื้ ออันนี้38,000บาท
ได้ 38
แพ้นาเลย เด้ นี่เอาบ่
มักตัวใดเอ้
มึงหั้นได้มัก กูงามแบบนี้มันจะเป็นตาฮักดี
เออเอานี้สาเบอร์เนาะอยู่กูยันเป็นเออ
แท็กใส่ที่มันมีเบอร์บ่
มันกูอยาก
พี่จะก้าวตัวนี้พี่ติ เออ ซ้ำกันเบิดละ
จำกันเนาะ
เออ
58
55ได้บ่แม่ค้า
50นั่นแหละ
55
50เท่าไรแล้วจ้ะ
<laughs> จะเป็นหยังจะบ่ต่อ25
ข่อยก็อยากต่ออยากสห
รวมเป็น
55บ่
50เออ55กับ
เราจ่ายเลย
25 มึงจ่ายแล้วบ่
หัวใจได้สุกสุดอ่ะ
จะจ่ายเองบ่ อ่ะขอจ่ายพี่เด้อ
เอาจ้ะ
โอ้ยเอาใบน้อยมาให้ข่อยก็ได้ค่ะ
แล้วมันมีไว้น้อยก็ย่าน
เออ
เจ้าบ่ได้จ่ายเหรอ
เอา
เจ้ามาให้แล้ว
โอ้ยบรรณากร
ใส่เจ้า
มึงบ่เอาบ่ อีหลีเด้อนี่ เออเอาเข้ากระเป๋าข้อยเองเด้อนี่สะดวก
เลือกเอาเด้อ
อู้บักสุกส่วนกูมาอาเซซ้ำมาว่าไปสุกเมื่อ
พอแล้วบ่
ว่าได
พอแล้วบ่
สุกงามบ่นี่
เออแบบนี้ก็คักเออเอาโลดบ๊อบ
สาวพัดบ่
3ตัว50นี่
บ่รู้บ่ได้
หรือบ่ได้บ่ เอามา3ตัว50
โอ้ยปัจจุบันสิหูดเขาได้มันบ่ได้เนาะ
เด้บ๊อบบี้แบบนี้ แบบนี้งามเด้อนี่
สุก เอวบักใหญ่นึงเลย
ใส่ได้สามเจ้า มันพอดีอยู่
แบบนี้ตัวเท่าไหร่ครับนี่
30
แม่บ๊อบบี้
สุกจะ
โอ้สองตัวบ่นี่
ตัวหนึ่ง30
โอ้แต่ว่าสองตัวครับ
สนิทกันซื่อๆสุก
<laughs> ห่วยเนาะขอจับออกมาก็ว่าอันนี้แล้ว
พอดอก
บ่แล้วบ่ เอาเลยแหละ ก็มึงสิใส่แต่ชุดกีฬามึงนะ
เอาตัวหนึ่งเนาะ
เอาสองโต55ได้บ่
ตัว
สองตัวได้เลย40เขาบ่ขายให้เจ้าหลาย
อืม
เออสองโต <laughs> เดี๋ยวสามโต
มันบ่ได้มันได้แต่ราคานี่อยู่
บ่ได้วะ ได้แต่ค่านี้เนาะ
โอ้ย
เอาโดโดสามโตมึงก็เปลี่ยนสีดิ
โอ้ถูกเลย ไว้สิเอาซับกัน
เดี๋ยวสีดำอยู่เด้
เออนี่เดี๋ยวกูสิเลือกให้
อยากนอกพวก ไปปั่นกันใส่
มึงสิไปปั่นให้ไผใส่ให้กูใส่นะมึงบ่
เอาไหมโอ้ยเดี๋ยวบ้าน
<laughs>
เดี๋ยวจอยเดี๋ยวยังนี่ชุ้งคือจะเอาได้แท้
มึงก็ใส่โลด
เดี๋ยวสีนี้
นี่สีนี้ก็งาม บ๊อบบี้
เอาสีนี่เนาะ
เออ สีนี้
อ่า
แล้วก็สีนั้น
ทุกมันเปื่อนไหมกูบ่มาก
เอาบ่มักบ่
เดี๋ยวสีดำ ออกดำ
สีนี้ก็ได้บ่เอาได้บ่สีนี้
นั่ง
เออเอาแล้วบ่ทันเอาบ่
นั่ง
เอาสีนี้ซั่น
โอ้ยนุ่งไปว่านุ่งบ่ได้ตาย
เอองามเลยงามเลย
นุ่งได้ฉันเจ้าพอดี
งามแล้ว เอานะตอนนี้เราก็จะจ่ายให้บ๊อบบี้นะ
<laughs>
รวมเป็นประมาณ เท่าไหร่บ่ ถึงตัวนั้น
กูไร
บ่ถึงรวมเบิดฮะ
โอ้
จะจ่ายแล้วบ่ตอนนั้น
สี่ช่องหา
ไป
พอดีแสน
80 ตู
60เป็น140,000แล้ว
140,000ปะ
140,000 วีมาพ้อค่าเกิบกูซ้ำ
<laughs> เหมาะเดี๋ยวสู้บ่
<laughs>
สามตัว
ไป
ขอบใจขอบใจหลายๆ
โดย กลับเนาะ
ครับ
ไปหาแนวกินนะโดกูอยากแนวกินปะ
กินอยู่ใส่
ตามใจบ๊อบบี้นะ เจ้าจะออกก่อนเท่าไหร่วะ
ขอออกก่อน อิหยังตุน่ะฮะ ขอออกก่อนสหาเจ้าก็
เออข้อยให้เจ้าได้100,000ข้อยสิให้เจ้าอีก40เออพอดี
แม่นบ่
แม่นแหละเออ
อิหยังว่าจะให้ก็ได้นะ
เนาะ โอเค ชิลๆครับ
ถือว่าเบิดเงินเพิ่นได้
เอ้ามึงคือปาเงินไว้นี่
เฮ้ย
เงินหลายจนปาไว้นี่เนาะ
<laughs> ดื้อ
จนแต่เขาเอาไปถึงอันนี้
ดื้อ มาแต่ตื่นเต้น
ถือให้นะ
ปากมันจุก
มันเขินเขาเจ้าบ่ บ๊อบบี้บ๊อบบี้เพิ่นเขินเขาเนาะพี่น้อง
บ่ได้เคินกูอยากมึงเสียเงินได้ มันคือมืดแต่สุก
เสียก็บ่เป็นหยังนะเนาะให้บ๊อบบี้เนาะเพิ่นทำคลิปนำหั้นนะพี่น้องก็ให้เพิ่นนำเนาะซาวโด
บ่ กลัวบ่
เออ ต้นอีโด เห็น บ่เห็นกู เห็นแต่อีโลใส่แต่อันนั้นเนาะเสื้อกีฬาเนาะอยากให้เพิ่นใส่
เห็น ข้อยมักใส่เสื้อกีฬาข้อยบ่มักใส่เสื้อไฮโซสุก
บ่มันก็บ่ได้ไฮโซมันใส่สบายยามจะนอนเขาก็
โปรดเข้าใจ
เอ้า มาพี่เอามาห้อยอยู่นะ
ปะ เอ้า
ตัวนี้เอามา ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรก
มีคนซื้อให้
ครั้งแรกได้
เอ้ยหลายเทื่อเนาะกูซื้อให้มึงเนาะ
เทื่ออยู่
เอ้าหมอน่ะจะเข้ากล้องปิ้นเอามันน่ะ
ขอบใจเด้อ ใช่หมอนี่เอา <laughs>
ที่เขาไปติดตามช่องข่อยเด้อ จังสิเข้าช่องข่อย
แล้วบ่สุกแล้วบ่
มาซื้อเสื้อ โดยขายดีอยู่บ่เอ้า
สุกของกูตก
โดยอ่ะ
เอามา เอา
แม่ค้าที่เฮามาซื้ออันน่ะเด้
เอา
เสื้อแขนยาวเด็กน้อยเนาะนี่หันแล้ว นี่ ตอนนี้เฮาก็กำลังขี่เมือเนาะพี่น้อง <coughs> ค่อยขี่เมือเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
กินปลาหมึกเมื่อน้ำ
กินปลาหมึกไว้น้ำ <laughs>
บ่มีของนั่งกิน้
มื้อนี เบิดประมาณ เท่าไหร่วะบ๊อบบี้ปะ
ข้าวซอง
ประมาณ 200,000
แม่
300,000 ประมาณ 1,000 บาทเนาะพี่น้อง แล้วก็ค่อยซื้อแนวทาหน้าข่อยนำเนาะ
เบิดหลายอยู่
โฟมล้างหน้าสบู่ล้างหน้า ดีเบิดประมาณ1,000กว่าเนาะ ซื้อให้บ๊อบบี้เนาะพี่น้องเนาะ
ประมาณเบิดแสนปลายบ่ได้ 200,000
ซื้อให้บ๊อบบี้ประมาณเบิด500เนาะพี่น้อง งานเบิด500พี่น้อง
หาร้อย
เฮาเบิดประมาณ 1,500 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะ
อ่ะซุกซุกซุก
บ่พลาดดิ <laughs> มื้อนี้ก็เงินเดือนออกแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ได้พาบ๊อบบี้มาอันนี้เนาะ
กินแต่
มาเลี้ยงบ๊อบบี้เนาะ
เลี้ยงปลาหมึก
เลี้ยงปลาหมึกแล้วก็
เกลือ
อเมซอนแล้วก็ ซื้อเสื้อกับส่งให้เนาะ เสื้อจักโตแบบสองเนาะเสื้อตัวหนึ่ง
เสือ โอ้ เสือตัวหนึ่งสองสาม
ส่งสามโตแล้วก็ชุดนอนอันหนึ่งเนาะบ๊อบบี้เนาะ
อ่ะ
มีแต่โตงามๆพี่น้องเอ้ย
ได้เด้อ
อาจารย์เจอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องบ่าวสุกบ่ได้ขี่ไวเด้อในกล้องนี่มันคือไวเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่าวสุกขี่ประมาณ15 15หนึ่งเนาะนี่เบิ่งเอาเองก็ได้ นี่เบิ่งเอา16 17โอเค เจอกันอยู่บ้านพี่น้องเพราะว่ามันค่ำหน่อยบ่าวสุกค่อยขี่เมื่อเนาะชมบรรยากาศเมื่อพี่น้องจนฮอดบ้านพุ่นแหละ คนก็แนมเบิ่งหลายเนาะเฮาถือกล้องจังซี่เนาะ
เนาะ ไป
ไป กลับบ้านพี่ตอนนี้เฮาก็ฮอดเทือนแล้วเนาะพี่น้อง
ในบ่รถพี่บ่
มืดแล้วเพิ่งฮอดเทือนเนาะ
เดี๋ยวมันไปเตเว่นเนาะ
ของมีตัวใด เป็นในนี่นำ
เอาออกบ่
เด้ เป็นสบู่พี่น้องสบู่ นี่ว่าของเจ้า
มันหนาสิ
บ่แม่นบ่ <laughs> ตัวนี้ของบ่ <laughs> เด้ของฝากมาจากตัวเฮาปิดชื่อเนาะ ปิดชื่อไว้ย้านเราบ่ออกชื่อเนาะ ฝากมาจากแคนาดาเด้อพี่น้องเด้อ ไป โด เมื่อ
ได้กูเมื่อบ่
ເນຍເນາະ ຕາມໃຈບ໊ອບບີ້1ມື້ເນາະ ໄດ້ ຫຍັງແນ່ຂ້ອຍຕາມໃຈເຈົ້າ
ມີຫຍັງ ເບິ່ງໄດ້ປາໝຶກນີ້ເດ້
ບ໊ອບບີ້ຢາກຊິເກງໆໃຈເນາະ ກໍໄດ້ເສື້ອນ້ອຍດຽວເນາະ
นี่เด้
ຄັນບ໊ອບບີ້ບໍ່ ເກງໃຈກໍ ຊິໄດ້ຢູ່
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่บ่ ตัว25
ຕົວນີ້ເງິນໃຜວະ
ใส่จัก
ເອີ ເອົາໄປໂລດ ເງິນເຈົ້າເບິດນັ້ນ ເນາະ
นี่เงินเจ้า ดู 40นี่เขาถอนให้เจ้าไปแสนหนึ่งก่อนฮะ
ເອີ ມຶງກໍເອົາໄປໂລດ ແມ່ນແຕ່ວ່າມຶງອອກຫັ້ນດິ
เมื่อแสนหนึ่งเนาะ
ເອີ
แม่นตัว
ກູເບິດ ແສນປາຍ ເອົາເຖິງຄ່າພອນເຈົ້າຫັ້ນເດ້ ຄ່າພອນເຈົ້າເທົ່າໃດ
ตัวนี้ 18
ກັບເທົ່າໃດ
กับ18
ແມ່ນບໍ່ກັບ18ຊະບໍ່
เออ
ຄືຖືກແທ້
เอ้า
ຂອງຂ້ອຍຄືກັບ80
ห่วยเจ้าคนด้วย
ເອົາໄປຊະ
ขอบใจเด้อ
ໃນກາ ເອີ
กินโหลดปลาหมึก
ມານະ
กินแน่บัตรหนึ่ง
<laughs> ຮູ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ບ໊ອບບີ້ບໍ່ກິນປາໝຶກ ເພິ່ນລົດຫຸ່ນເດ້ນີ້ ເພິ່ນລົດຫຸ່ນ
เอาดังนะ
ມີອີໂດ
ใจเด้อ
ເອີ ມີໄປໄກຕີນກູ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ
กินกับ ซี้นเป็นซี้น
ແມ່ກຳລັງກິນເຂົ້າເນາະ
มาเลยมาเลยเขา
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเมียง
ຂອງຝາກປ້າກັບລຸງທາງແຄນາດາເດ້ ເພິ່ນຝາກມາ ແກະແດ່ແມ່ ເອົາ
โอ้ฝากมาแต่เมืองนอก
ເອີ ຫາກໍມາຮອດແຕ່ໂຄວິດຫັ້ນເດ້ ຕອນນັ້ນຫັ້ນເດ້
บอก
ຕົວລາວຝາກມາບາງ ຫັ້ນຫັ້ນເດ້
แกแนวนี้บ่
ຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ້ ຂອບໃຈເດີ້ ປ້າກັບລຸງ ທາງນະ
ใจได้เด้อ
ດຽວເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຝາກອັນອິຫຍັງ ຜ້າປິດປາກແລ້ວກໍຢາເນາະ ຕັ້ງແຕ່ໂຄວິດພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ
เด้ พวกก็เหาะเนาะเพิ่ง
ເອີ ແຕ່ເຫິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຮອດ
ป๋าดูป๋า
ມືດຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍມືດໆນະເດີ້
แน่
ເອົາມີດເຖາະນະ ແມ່
เจียติดซื่อๆเพิ่นบ่
เอามีดเนาะ
มาเฮ็ด สแตมป์อยู่ข้างนอก
ປິດ ຊື່ເພິ່ນ ເພື່ອອອກກັບຈັງ
แหกเลย
ເອີ ແຫກແລ້ວນະ
น่าของใคร
โอ้ดีอีดี
ແທງເຂົ້າແລ້ວນະ ເພິ່ນຕິດແໜ້ນ ໜ້າຈະມີຢາ ບໍ່ມີຂອງແຕກດອກ ແທງ ໄປໂລດ
บ่มีกองแตก
ປາດໂລດນະ ເອີ
เออ
เลือกครับป๋า
อืมอืมโอเค
โอ้ พอดีเลยเนาะ
เกือบ
กล่องยาวะ
ยา นี่ยานวดนำ
อืม
นี่ ดึงออกมา
ป้าแต่หึง
นี่ เพิ่นฝากนี่สงสัยเป็นอิหยังอันนี้
อ่านบ่เป็นอีกบาน
ยากินเนาะ แบบยาปลาร้าเนี่ย
เป็นอาหารร้อยไว้จ้ะ
500 มิลลิกรัม
เนี่ย
บ่แม่น
ยาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยววันไหนจังถามเพิ่นเนาะว่ายากินจะได้เดี๋ยวสิโทรถามเนาะ ตัวนี้ยานวดนี่สงสัยนะ ตัวนี้ก็ยา
เอา
แอดแอดแอดไวแอดไวบ่
โอ้ย
แอด
<coughs> ฝาปิดปากโอ
นี่ฝาปิดปากแต่เข้าโควิดผู้ตอนส่งมันแพงๆหั่นเด้พี่น้อง
้
โอ้ย
เขานั้น
รับฝากมา
แพงเป็นแพงนะ
มันหยังกับ
ไปสวม
มีแต่ยา ตัวนี้พลาสเตอร์ติดแผลตัวนี้
อืม ตัวนี้มันยัง
ของต่างประเทศโอ้ตัวนี้ก็แนวติดแผลแม่นบ่
ติดแผลคือกัน แนวห้องมัน
แนวห้อง
กันแตกซื่อ
อืม
ป้าที่โทมีแต่ยาพี่น้องเอ้ย
<laughs> กับแนวติดแผล
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อป้าเอ้ยขอบใจหลายๆ
<coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบใจป่าหลายๆ
ขอบใจหลายๆเด้
เพิ่นเป็นห่วงในแต่ข้าวโควิดเพิ่นฝาก
อ เออ ห่วงแต่เข้า
อายุมันขวัญยืน
มาให้
ขอให้มีความ
ร่ำรวยร่ำรวย
เออ
ๆอืม
พี่น้องเอ้ย
ให้มันเยินให้
นี่โอ้ทำสิติดแล้วบัดนี้
มีอายุแข็งแรง
<laughs> มาแต่ใดมา
สุขภาพแข็งแรง ไปได้มันแน่น้อย
ไล่นะมาสุมนะ
ๆเออตัวนี้ก็ขากได้เนาะของเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิโทรหาเราก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้ามือใหม่เด้อพี่น้องบ๊ายบาย
เวลาสิ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่สุขนะ